เหมือนพลอยจะได้เพื่อนบ้านนะคะ เป็นชาวต่างชาตินั่นก็คือแฟนคลับคุณเจนะคะ พี่ๆค่ะ ก็คือเช้าวันนี้นะคะ ก็คือแฟนคลับคุณเจมาอีกรอบค่ะ ได้ติดต่อกับที่ดินที่จะมาซื้อนะคะ ดีใจอยู่นะคะที่จะได้เพื่อนบ้านเนาะแต่ พาพี่ๆไปดูกันค่ะว่า ฝรั่งท่านนี้นะคะเขาจะซื้อที่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าเขาชอบที่ดิน ที่นี่นะคะ เพราะว่าหนึ่งบรรยากาศแล้วก็สองสะดวกสบายเนาะ เขาบอกว่าบรรยากาศสำหรับเขาเนี่ยโอเคเลย แล้วก็ เขายอมที่จะจ่ายแพง แต่ภรรยาเขาครั้งแรกก็ ยังกำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีเนาะเพราะว่า เขาไปซื้อที่นาดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่ๆที่ดินผืนนี้เลยค่ะ ที่เขาได้ทำการติดต่อไปนะคะ ก็ฝรั่งท่านนี้แหละค่ะ ที่เขาเป็นแฟนคลับคุณเจเนาะเขาติดตามคุณเจมานานแล้วค่ะ แล้วก็มาหาไปมาหาสู่บ่อยๆ จน ครั้งนี้อะค่ะ พี่ๆเขาบอกว่าเขาได้ติดต่อไปแล้ว เดี๋ยวรอทางเจ้าของที่ confirm ราคา สุดท้ายที่เขาต่อรองกันนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะพี่ๆเช้าวันนี้ก็ได้พูดคุยกันตื่นมาก็ได้ชงกาแฟให้กันกิน นี่ค่ะ อยู่ติดกับบ้านพลอยเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าที่สำคัญเขาเนี่ยเป็นคนอยู่ต่างอำเภอค่ะ อีกอำเภอหนึ่งแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้จะไปอยากอยู่บ้านภรรยาที่อยู่ไกลจากบุรีรัมย์ไกลจากตัวเมืองแล้วทีนี้ ฝรั่งท่านนี้นะคะเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้ที่จะอยากไปอยู่ ต่างอำเภอแบบนั้นภรรยาเขาก็มีที่ดินนะคะ ที่นาด้วยสวยมากๆนะคะ แต่ว่าฝรั่งท่านนี้ก็คือเขาเกษียณมาแล้วเขาไม่ยอมค่ะ คือเขาอยากจะมาอยู่ที่ในเมืองแบบนี้ คุณเจก็เลยถามเหตุผลว่า ทำไมถึงมีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ต่างอำเภออะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีการพูดคุยกันเขาบอกว่า สำหรับฝรั่งบางคนอาจจะชอบแบบนั้นที่ มีที่ดินอยู่แล้วน่าจะสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ในนาในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยเราก็ชอบอย่างนั้นเนาะเราก็เลยลองถามเขาดู เขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่จะชอบแบบนั้น แต่สำหรับฉันฉันชอบแบบนี้ ชอบ มาอยู่ในเมือง ชอบมาอยู่ใกล้ ห้างสรรพสินค้าเขาชอบแบบนั้นพลอยก็เลยมันก็เลยเป็นข้อให้พลอยได้ออกมาพูดเนาะว่า เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ฝรั่งทุกคนนะคะ ที่เขาจะชอบแบบนั้นแล้วก็อยู่บ้านพักตากอากาศอะไรอย่างนั้นเนาะค่ะพี่ๆเดี๋ยวพามาดูก่อนเนาะ ขายที่1งาน 00000 ก็ประมาณ 700,000 กว่านะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าฝรั่งท่านนี้เขาต่อรองเขาได้ราคาเท่าไหร่นะคะ ต่อรองก็ราคาเป็นที่น่าพอใจเขาไหม เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ นี่ค่ะ เขาบอกเพราะว่าที่ตรงนี้ไม่เห็นมีเจ้าของเนาะที่ตรงนี้มีเจ้าของแต่เขาไม่ได้เหมือนโพสต์ขายหรืออะไรนะคะ ตรงข้างๆบ้านยายพลอยตอนแรกเขาจะอยากได้ตรงนี้ แต่พลอยบอกว่าเขาขายไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็แกก็เลยมาถามตัวนี้ ตัวนี้ก็โทรติดนะคะ แล้วก็กำลังเหมือนดิวราคากันอยู่หรือเปล่านี่แหละพี่ๆค่ะเขาจะสร้างบ้านค่ะพี่ๆสร้างบ้านอยู่นะคะ ภรรยาฝรั่งท่านนี้นะคะเขาก็บอกกับพลอยว่าเขาก็ happy ค่ะที่เขาจะได้สร้างบ้านได้มีบ้านอยู่เนาะแต่เขาก็อยากอยู่ใกล้พ่อกับแม่เขาอ่ะพี่ๆค่ะ อยู่ต่างอำเภอนั่นแหละค่ะ แต่ฝรั่งเขาก็ไม่ยอมอ่ะเนาะเขาก็บอกว่าเขาอยากอยู่ในเมืองมากกว่า สะดวกสบายอยากอยู่ที่ใกล้ๆห้างสรรพสินค้าฝรั่งบางคนเขาก็เป็นแบบนั้นนะคะพี่ๆคนเรามันมีความชอบที่ไม่เหมือนกันเนาะมีความเหมือนความต้องการนะคะที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่เขาจะชอบไปอยู่ไกลสิ่งอำนวยสะดวกสบายอะไรอย่างนี้นะคะพี่ๆค่ะอย่างเช่นสามีพลอยเนี่ยนี่สามีพลอย ตอนที่จะซื้อที่ดินกินกาแฟค่ะพี่ๆก่อนที่จะซื้อที่ดินที่นี่นะคะพลอยเนี่ยบอกแกว่าให้ไปอยู่ซื้อตามอีกอำเภอนึงอีกตำบลนึงไม่ใช่อำเภอหรอกค่ะพี่ๆอีกตำบลนึงเผื่อมันจะได้ที่เป็น2
กินกาแฟ
ไร่ 3 ไร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเงินซื้อตรงนี้ก็680,000เนาะค่ะเนาะอีกเมื่อ3 ปีที่แล้ว680,000ทีนี้พลอยก็เลยบอกแกว่าถ้าเราไปซื้อที่นาเราจะได้ที่กว้างๆจะได้ขุดสระเลี้ยงปงเลี้ยงปลาอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยเปื่อยนะคะพี่ๆคะทีนี้แกไม่ยอม แกอยากอยู่แบบนี้ค่ะพี่ๆแกอยากชอบอยู่แบบสไตล์แบบในเมืองในอะไรอย่างนี้นะคะพี่ๆก็เลย680,000ก็เลยยอมจ่ายมาซื้อที่หนึ่งงานตัวนี้แหละค่ะ ก็เลยได้ที่ตัวนี้มาปลูกบ้านนะคะ ปกติอ่ะคือพลอยแนะนำว่าพลอยอยากไปอยู่ข้างนอกไอเราอยู่ในเมืองแล้วเนาะเราก็อยากไปอยู่ข้างนอก แต่ว่าสามีก็ไม่ไปกับเรา <laughs> สามีบอกยอมจ่าย680,000เพื่อได้ที่หนึ่งงานเล็กๆหนึ่งงานนี้ก็เอา ก็เลยโอเค ไม่ขัดใจ เพราะว่าสามีเป็นคนซื้อให้เราเนาะเราก็ไม่ขัดใจอยู่แล้ว ก็เอออะมันก็อยู่ใกล้เมืองด้วย มันก็สะดวกสบายด้วย บางทีก็ขี้เกียจขับรถ ถ้าอนาคตซื้อบ้านสวนทำบ้านสวนก็ค่อยค่อยขยับขยายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกือบได้ทะเลาะกันกับสามีฝรั่งค่ะ ตอนที่ซื้อที่ดินผืนนี้ เพราะว่าพลอยไม่อยากจะซื้อที่ดินผืนนี้พลอยบอกแกว่าถ้าจะปลูกบ้านให้ไปซื้อที่ดินอยู่อีกตำบลหนึ่ง เราจะได้ที่มันกว้างกว่านี้ ไม่ต้องจ่ายเยอะแบบนี้ทำไมแฟนถึงเลือกซื้อที่นี่ Why you choose to buy land in here? I tell option you first time we need to build house and buy land. I say Can we go buy in the zone หนองตาด Can get a space or bigger area?
Yeah, it's too far from city and all services. You don't have big C near, you don't have hospitals near, you don't have cinema near.
ฝรั่งฟู้ด
Oh, yeah, and all Farang food options are here near city. Hello, Smokey.
ลูกชายมาพี่
Hello, Smokey. Huh?
ๆลูกชายสามีมา <laughs> นะ คะ
Not much bounce. And also, I know many foreigners who have choose to live far from city. Usually, they start to feel maybe that they are too isolated, and then it's very big challenge to also meet maybe other foreigners if you want to meet other foreigners face sometimes. Maybe foreigners like me who come from city in Helsinki in Finland. I'm from Helsinki, Finland. It's a big city and it's just a much, much easier life. Also foreigners here. Big C is very near.
แมคโคร
Yeah.
โรบินสัน ก็มีขับไป4 นาทีก็จะเป็นจุดเขาเรียกว่าบาร์ฝรั่งค่ะพี่ๆ ส่วนใหญ่ฝรั่งแถวแถวเนี่ยค่ะลิฟเพราะว่าแถวนี้แถวที่พลอยอยู่มันมีบ้านจัดสรรเยอะเนาะแล้วก็จะมีฝรั่งเมียฝรั่งอะไรอย่างนี้เขาก็จะไปนั่งบาร์กันข้างหน้า แต่พลอยไม่เคยไปนะคะ สามีพลอยไปหนึ่งครั้ง พาเพื่อนที่มาจากฟินแลนด์นะคะไป ตอนแรกเราก็ให้สามีไปอยู่หนองตาดไปซื้อที่ดินที่มันกว้างกว่านี้ เพราะว่าหนึ่งงาน680,000เนาะมันเล็กไปนะพี่ๆมัน680,000เราน่าจะได้เยอะกว่านี้เนาะเราก็คิดไปอย่างนั้นคิดต่างอะนะคะแต่ว่าสามีไม่ได้คิดแบบนั้นกับเราสามีเขาก็ว่าเขาชอบอยู่แบบนี้มากกว่า เขาอยากอยู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะนั่นเลยค่ะ โอเค
Okay.
นะคะ ก็มาให้คำตอบพี่ๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าอยากมาพูดคุยกันเนาะว่าไม่ใช่ฝรั่งทุกคนนะคะที่เขาจะชอบอยู่ไกลหรือบางคนอยู่ใกล้อยู่ไกลเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะแต่ว่าบ้านพลอยมันก็ห่างจากเมือง 10 นาที 10 นาทีนะคะ ขับรถไปอยู่ตรงอนุสาวรีย์ร.1 10 นาทีเท่านั้นเนาะก็ไม่ไกลเท่าไหร่ มาลุ้นกันว่าเราจะได้เพื่อนบ้านไหมนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่มก็ดีเหมือนกันค่ะนะคะเป็นชาวต่างชาติเนาะแกบอกว่าแกอยู่บ้านเมียแกแกไม่มีเพื่อนต่างชาติ <laughs> แต่แกรู้จักคุณเจ เวลาแกมาที่ประเทศไทยได้2 ปี แกก็จะแวะมาหานะคะ มาหาตลอดเพราะแกแวะมาบิ๊กซีค่ะพี่ๆแวะมาแมคโครแกก็จะแวะเข้ามาหาคุณเจ ก็ได้คุยกันนะคะ เจอกันหลายครั้งแล้วค่ะ ทีนี้แกเลยบอกแกจะเนี่ยกำลังติดต่อดิวราคา เป็นราคาสุดท้ายที่เขาจะดิวกัน เราก็ไม่รู้ว่าเขาดิวเท่าไหร่เนาะแกมาหาแล้วก็ไปแล้วค่ะ พี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงนะคะ 10 โมงก็วันนี้วันที่ 14 วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 สิงหานะคะ พี่ๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย